คุณโบก็ต้องมาถามตัวเราเองอะค่ะว่าเราอยากตกอยู่ในสภาพเบอร์2อีกนานแค่ไหนจิตวิทยาของคนที่รักคนมีเจ้าของอะค่ะมักจะมีปมในใจอะไรบางอย่างนะคะเช่นรู้สึกว่า
อืม
คืออยากจะถามคุณหมอหน่อยอะค่ะว่าตอนนี้คือเราแบบไปแอบชอบคนมีเจ้าของอะค่ะรู้จักกันมาประมาณ6-7 เดือนแล้วอะค่ะคือเขาก็มีแฟนอยู่แล้วแต่ทีนี้แฟนเขาอะไปทำงานประจำอยู่ที่ต่างจังหวัดนะคะกำลังจะกลับมาก็คุยกันแล้วว่าถ้าเกิดแฟนเขากลับมามันก็จำเป็นต้องเลิกกันนะคะเราก็ยังไม่อยากเลิกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนกับว่าผู้ชายอะเขารักแฟนเขามากอะค่ะเราก็เลยไม่เข้าใจว่าในเมื่อเขารักแฟนเขาแล้วเขาจะมายุ่งกับเราทำไมอะไร
ค่ะก็คือเขากำลังเอาเปรียบเราอยู่อะค่ะคือธรรมชาติของผู้ชายหลายๆคนนะคะที่เขานึกถึงตัวเองเป็นหลักโดยเฉพาะผู้ชายที่เจ้าชู้อะค่ะเขาไม่อยากเสียแม้แต่คนเดียวคุณโบก็ต้องมาถามตัวเราเองอะค่ะว่าชีวิตเราเราต้องการอะไรเราอยากจะตกอยู่ในสภาพเบอร์2เนี่ยกินน้ำใต้ศอกไปเรื่อยๆอีกนานแค่ไหนจิตวิทยาของคนที่รักคนมีเจ้าของอะค่ะมักจะมีปมในใจอะไรบางอย่างนะคะเช่นรู้สึกว่าเราไม่มีคุณค่าพอเรา
อืม อืม
ค่ะ
ไม่ดีพอที่จะเป็นเบอร์หนึ่งที่จะเป็น
อืม
เมียหลวงที่จะเป็นแฟนคนเดียวนะคะหรือว่าบางคนอาจจะแบบรู้สึกขาดความรักอยากได้ใครก็ได้อะจะมีเจ้าของมันจะมีหรือไม่มีไม่เป็นไรขอให้รักฉันเห็นคุณค่า
ครับ อืม
คือแบบมานิดๆหน่อยๆมาบางเวลาคือแบบเศษเสี้ยวเวลาของเขาก็ยังดี
ค่ะ
ต้องทำความเข้าใจกับตัวเองอะค่ะว่าชีวิตเราเราต้องการอะไรคือคนเราที่เรารู้คุณค่าในตัวเองอะค่ะเราจะเลือกชีวิตที่ดีที่สุดให้กับตัวเองนะคะไม่ต้องมาสุขๆดิบๆสุขๆทุกๆ
อืม
ในเรื่องของการมีความสัมพันธ์อันลึกซึ้งกันยิ่งเป็นสาเหตุทำให้แบบตัดใจยากเลิกกันยากอีกหรือเปล่าคะ
อืม
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะเพราะว่าผู้หญิงเรานะคะเวลาที่มีเพศสัมพันธ์กับผู้ชายอะค่ะกับใครสักคนเนี้ยมันจะเพิ่มความรักความผูกพัน
ค่ะ
อืม
มากขึ้นเพราะว่าสมองเนี่ยมันจะหลั่งฮอร์โมนออกซิโตซินนะคะระหว่างที่ถึงจุดสุดยอดหรือว่ามีเพศสัมพันธ์กันนะคะทำให้เรารู้สึกรักผูกพันกับคนคนนั้นมากขึ้น
ค่ะ
แล้วอย่างเงี้ยจะตัดใจยังไงคุณหมอจะแย่งควรไหมหรือควรจะตัดใจแล้วก็
ค่ะ
move on
หมอว่าคุณโบลองออกมาเหมือนเราเป็นผู้ดูอะค่ะสมมติว่าเนี่ยชีวิตเราที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นละครเวทีก็ได้เรื่องนึงแล้วลองถอยออกมาแล้วมองดูย้อนกลับไปซิว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะบางทีถ้าเรายังเป็นตัวละครเล่นอยู่ในนั้นเราจะมองไม่เห็นปัญหา
ค่ะ ค่ะ
อืม
ทั้งหมดผู้ชายคนหนึ่งมีแฟนอยู่แล้วแล้ว
ค่ะ
รักแฟนมากแต่เนี่ย
ครับ
มาดันมาหาเศษหาเลยช่วงที่แฟนไม่อยู่ถามว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยเป็นคนดีไหมเขาเป็นสุภาพบุรุษไหมแล้วเขามีคุณค่าคู่ควรที่เราจะยอมทุ่มเทชีวิตของเราเนี่ยให้ผู้ชายคนนี้หรือเปล่านะคะ
ค่ะ
ลองออกมามองค่ะใช้สติใช้ปัญญานะคะคิดดูแต่หมอบอกได้เลยค่ะว่า คนที่รักคนมีเจ้าของเนี่ยมีแต่ทุกข์กับทุกข์คอนเซปต์หมอแอร์ก็คือรักได้ก็เลิกรักได้เหมือนกัน
ค่ะ
นะคะ
นะครับ
ก็ทุกวันนี้ก็แบบพยายามแบบบอกตัวเองให้ทำใจอะค่ะแต่ว่ามันก็มีบางแบบความรู้สึกที่มันขัดแย้งกันอะไรอย่างเงี้ย
ธรรมชาติค่ะปกติช่วงเหมือนแรกๆอะค่ะก็เปรียบเหมือนแผลสดนะคะ
ค่ะ
มันก็เจ็บปวดนิดนึงจี๊ดๆนะคะแต่ว่าถ้าผ่านช่วงนี้ไปได้อะค่ะเราจะดีขึ้นถ้าหมอแนะนำเนี่ยตอนนี้ค่ะคุณโบต้องรักตัวเองให้มากที่สุดเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับชีวิตเราอะ
ทำใจยาก เอาใจช่วยค่ะคุณโบ
โอเคครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบ คุณค่ะสวัสดีค่ะ
รักคืออะไร รักคืออะไร